คนรัก Ventury ดูคลิปนี้กันเลยครับ ผมบอกเบอร์โทรก่อนเลยนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สี่ แปด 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 และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ แปด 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 เผื่อคนไม่อยากดูคลิปอยากโทรหา อยากเดินทางมาดูได้เลยครับ กับคันนี้ Ventury สามจุดศูนย์ ตัว V ครับ ปี สองพันสิบแปด สีดำมีน้อยในตลาดหายากมากๆนะ โทรมาเลยนะ ถ้าใครดูต่อยาวไปนะครับผมหน้าตาหล่อเหลานะครับผมสภาพเดิมสภาพดีนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของไอตัว V ก็มาครบนะ ตั้งแต่ตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วใสๆเลยนะครับผมตัวไฟแล้วก็ชุดแต่งนะครับผมตัวของสเกิร์ตนะให้รอบคันจากเดิมของโรงงานผลิตมาน้อยนะครับสำหรับในสีดำเนี่ยคุณขับบนท้องถนนเลยตีสักหนึ่งเดือนนะคุณเจอ Ventury สีดำนี่ไม่น่าจะเกินหนึ่งคันครึ่งอ่ะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยนะครับผมหายากมาก แล้วก็ในปัจจุบันนี้สภาพดีๆสภาพสวยๆนะน้อยมากคุณผู้ชมนะอ่ะดูหน้าตาหล่อเหลาเดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันนะครับเรา ทางด้านนอกและด้านในกุญแจก็เป็นปุ่มสตาร์ทอยู่แล้วปลดล็อกปิดล็อกได้จากทั้งสองฝั่งมือเปิดต่างๆโครเมียมนะครับผมสวยกริบดูดีนะตั้งแต่พวกรางน้ำฝนหลังคานะครับผมกระจกมองข้างหรือแม้กระทั่งตัวมือเปิดแล้วก็ตัวโลโก้ Ventury ดาบยาวนะครับผมสวยเลยนะครับแล้วก็พวกเกรดต่างๆตัวอักษรก็ยังเดิมๆนะล้อของเขาก็เป็นเอกลักษณ์ของ Ventury นะมาในโทนของสีเทาต้องแบบนี้นะครับสวยนะอยากได้สดใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับโยโกฮาม่านะ feel ญี่ปุ่นนะจัดไปได้เลยอ่ะเดี๋ยวดูด้านในกันหน่อยสภาพเบาะหนังสวยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องฝากแวะตรงนี้นิดนึงนะครับผมติดฟิล์มให้ใหม่นะจากนามิฟิล์ม ใช้งานใช้ดีใช้ยาวนี่ตัวนี้เลยนะครับผมรับประกันตัวฟิล์มให้อีกเจ็ดปีนี่คุ้มค่าเลยนะครับผมเบาะสภาพดีสภาพสวยส่วนของด้านในปั๊บประตูก็จะได้เป็นสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะเปิดเข้ามาก็เจอเบาะคู่การจัดเรียงของ Ventury ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็ชาญฉลาดมากๆมันสามารถเดินเข้าเดินออกได้ง่ายเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นไหม ตึ๊ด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  นะครับเนี่ยเห็นป่ะง่ายๆนะครับผมสวยเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ตัวเคาน์เตอร์เราก็ติดตรงนี้มาให้ใหม่นะครับจากพิพัฒน์พงษ์นะเล่นของแบรนด์เนมมีชื่อหน่อยนี่มาโลโก้ตัว P อยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับผมไฟ แอล อี ดี สีขาวเปิดได้ปิดได้วางถังน้ำแข็งวางแก้วน้ำวางอะไรตัวนี้ก็ง่ายโครมกระดุมด้านล่างก็ครบครันนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะคู่หน้าอยากให้กล้องดูตัวโลโก้ Ventury หน่อยนี่นะครับปั๊มมานะครับจากเดิมๆตัวของโรงงานสภาพยังดีอยู่เลยนะครับผมเบาะสภาพสวยมีความยับย่นบ้างตามในเรื่องของการใช้งานเนาะนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมตัวด้านหลังนะสเกิร์ตด้านบนตัวนี้พร้อมผมหางหลังเอ่ยแล้วก็ชายด้านล่างหูสีสวยนะครับอ่ะโลโก้ฟรีของเราเนาะติดสติ๊กเกอร์ไว้ป่ะเดี๋ยวเปิดโชว์กันหน่อย อ่าเบาะนะครับก็พับไว้เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะ เก็บได้จะพับแขวนก็ได้หรือจะพับนอนเป็นราบเรียบแบบนี้ก็ได้แล้วก็ที่สำคัญอยากให้เห็นพวกรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวที่วางแก้วตาข่ายเก็บของอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ นี่ไม่มีขาดไม่มีลุ่ยเลยนะครับ สวยมากนี่ พร้อมใช้งานนะครับก็ สามารถกดหมายนะที่วางแก้วพร้อม น่าใช้งานครับไปทำเป็นรถบ้านครับเป็นรถครอบครัวตอนนี้ฮิตมากและโดยเฉพาะสีดำยิ่งตัวหายากๆนะแล้วก็ประตูท้ายประตูดูดนะจ๊ะปิดแค่เบาๆพอเบาพอนะไม่ต้องถึงขั้นแบบปิดแรงปิดตึ้งนะเอาแค่แปะๆปั๊บดูดกริบ นี่เห็นปะครบครันนะครับมาเดี๋ยวมาดูหลังพวงมาลัยนะ feel คันนี้เป็นยังไง เปิดโชว์ไว้หน่อยนะครับนี่ให้แสงเสริมเข้าโปร่งๆนะครับตัวนี้มีเก็บงานอีกหนึ่งจุดนะครับผมรถเพิ่งเข้ามานะครับก็จะเป็นตัวปีกตัวเบาะตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่ๆเขานะครับผมจัดการนะครับเป็นงานคราฟนะชิ้นงานชิ้นนี้ชิ้นเดียวนอกนั้นสภาพสวยสดเลยนะครับผมได้ของใหม่ได้ของอะไรไปใช้แน่นอนไหมวิ่งมาอยู่แสนกลางๆเท่านั้นเองโอ้โหถือว่าสวยงามมากนะครับผมสำหรับในตัวนี้นะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับผมแล้วก็ดูราคาย้ำกันอีกทีแล้วก็เรื่องของช่องทางการติดต่อนะว่าเป็นยังไงคันนี้นะครับย้ำอีกทีว่าเป็นตัว Ventury สามจุดศูนย์ ตัว V ตัวท็อปครับสีดำมีน้อยในตลาดและเป็นรถที่หายากนะครับก็บอกว่าสีดำถ้าเทียบกับตัวของสีขาวก็เป็นตัว V ราคามันจะขยับขึ้นหน่อย ห้าหมื่นบ้าง แปดหมื่น ถึงขั้นประมาณแสนหนึ่งบ้างก็มีเหมือนกันนะแล้วแต่ในเรื่องของสภาพแต่สภาพสวยกริบแบบนี้ของเราจัดให้เลยนะครับผมในราคาเพียงแค่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทตามต้นคลิปเป๊ะๆใครดูถึงตรงนี้แล้วสนใจนะครับตัดสินใจกันได้เลยอยากจะมาชมรถตัวจริงอยากจะมาสอบถามเกี่ยวกับในเรื่องของการออกรถเรื่องของการจัดไฟแนนซ์บางคนอยากสอบถามเรื่องป้ายเหลืองอีกต่างหากนะครับพิมพ์คอมเมนต์อะไรกันเข้ามาได้ กันเข้ามานะครับอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะครับผมติดต่อได้เลยที่เบอร์นี้นะศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สี่ แปด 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 และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ แปด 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 ในฐานะคนที่รักเวนจูรี่สีดำเหมือนกันเชียร์เลยเชียร์ขาดใจเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนคันนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้ทักมานะครับผมออกัสรถมือสองเส้นกาญจนาภิเษกครับฝั่งตรงข้ามของโลตัสไซน้อยนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพก่อนถึงเซ็นทรัลเวสเกตมาไม่ยากทักกันเข้ามาก่อนนะว่ารถยังอยู่ไหมติดจองติดอะไรหรือเปล่าพิมพ์พูดคุยอยากให้น้องๆทีมงานนะครับผมส่งรายละเอียดส่งข้อมูลต่างๆของรถไปให้วันนี้แม็กออกัสรถมือสองลาไปก่อนกับเจ้าเวนจูรี่สีดำสุดหล่อคันนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ